สวัสดีเด้อพี่น้องเอ๋ย มื้อวันนี้แหลมฉลาด chanel ก็มาพร้อมข่าวใหญ่สันดอก เกี่ยวกับมันสำปะหลังบ้านเฮา ที่ตอนนี้พาณิชย์เขาเข้มข้นคักหลายเด้ เพื่อปกป้องเกษตรกรไทยบ่ให้ถืกเอาเปรียบ จากสินค้าที่บ่ได้มาตรฐานจากประเทศเพื่อนบ้าน ตอนที่หนึ่งเรื่องเป็นจังไดพี่น้องเอ๋ย ช่วงเดือนธันวาคมหามีนาคมของทุกปี นี่เป็นช่วงผลผลิตมันสำปะหลังบ้านเฮาออกหลายโพด แล้วก็เป็นช่วงที่มักสิมีสินค้ามันสำปะหลังจากเพื่อนบ้าน ไหลทะลักเข้ามาแบบคุมคุณภาพบ่ได้เด้ ถ้าเข้ามามั่วๆก็สิทำให้ราคาในประเทศมันตก พี่น้องเกษตรกรบ้านเฮาก็เดือดร้อนคือกัน ตอนที่สองพาณิชย์จัดหนัก คุมเข้มสี่ด่านใหญ่ รัฐมนตรีพาณิชย์สั่งตรงเด้อให้กรมการค้าต่างประเทศเร่งคุมเข้มการนำเข้า โดยเฉพาะสี่ด่านศุลกากรสำคัญ ได้แก่ ด่านช่องเมฆอุบลราชธานี ด่านท่าลี่ เลย ด่านบึงกาฬ บึงกาฬ ด่านมุกดาหาร มุกดาหาร เจ้าหน้าที่สิบ่ได้ไปแบบผ่านๆเด้อเขาสิไปประจำอยู่ด่านนั่นยาวๆ ตั้งแต่ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อตรวจเข้มทุกเที่ยว ทุกคันรถ ทุกกองสินค้าที่เข้ามา ตรวจเข้มเพื่อรักษาราคาบ้านเฮา กรมย้ำหนักแน่นเด้อว่าสิป้องกันบ่ให้สินค้าที่บ่ได้คุณภาพเข้ามาป่วนราคาในประเทศ เพื่อรักษาเสถียรภาพราคา แล้วก็ให้พี่น้องเกษตรกรอุ่นใจว่า ภาครัฐเขาดูแลเต็มที่ เขาออกตรวจกันทุกปีตามแนวชายแดนเด้อบ่แม่นแค่ปีนี้ แต่ปีนี้เข้มเป็นพิเศษ ตอนที่ ห้า ถ้าตรวจพบของไม่ได้มาตรฐาน สิเป็นจังใด ง่ายๆเลยพี่น้อง พักทะเบียนผู้นำเข้าทันที คือกันกับห้ามนำเข้าชั่วคราว จนกว่าสิไปปรับปรุงคุณภาพ ให้ผ่านมาตรฐานกระทรวงพาณิชย์ก่อน ถึงสิกลับมานำเข้าได้ใหม่ บอกเลยว่า เขาจริงจังหลายเด้ปีนี้ทำแนวปฏิบัติใหม่เพื่อให้เรื่องนี้เป็นรูปธรรม ตอนนี้กรมก็เร่งทำแนวปฏิบัติให้เจ้าหน้าที่สี่ด่านทำงานแบบชัดเจน ตรวจแบบเดียวกัน เข้มเท่ากันทุกด่าน เพื่อให้เกิดผลจริงบ่แม่นแค่สั่งแล้วเงียบ สรุปส่งท้ายจากแหลมฉลาด พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังบ้านเฮาฟังแล้วก็เบาใจแน่เด้อ ปีนี้รัฐเขาคุมเข้มแบบจัดหนัก เพื่อป้องกันราคาในประเทศบ่ให้ตก แหลมฉลาดก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนเด้อ ปลูกดี มีคุณภาพ แล้วก็ให้ได้ราคาดีๆ หลายๆ ในปีนี้เด้อ สาธุเด้อ